นักปราชญ์เจ้าสาธุการหิมพานต์กันกว้างคนเก่าทวงอัศจรรย์ทางนาขันบทดี น้ำกาปีรินโตก้อนยินถูกอองให้เหตุวสีทันไทยสิพัดภาจากปุรีวันนับประเวตีทอนข้าว นาวสอน ไปใจสุดวิสัยยาวโยนเทวราโปรดกุณาโยมาคายอดพ่อมาหอดโสวงกฎ พระกลากรบกดไว้ยังเพศทรงเครื่องวิเศษเป็นฤาษี แพ้ไม่ตีถูกคำเศร้า พ่อมาหอดเท่าอันหนึ่งสิวาสู้ศกกับพามชูชโกนามะกะลิงกระเท นโพ สาธโว วารุราสัพปุริสาทั้งหลายนรชนหญิงชายกลุ่มใด
มันเย็นแล้ว เออมันเย็นแล้ว
เข้ามานั่งฟังธรรมเหงานอน
มันเย็นเอาไหม
ตายแล้วเป็นว่าสิไปเกิดเป็นนกเขา
มันเย็นเราเอาไหมเอาฮ้อนมันเย็นแล้ว เดี๋ยวไหม
ฮ้อนๆบ่จ้ะ
เออ
โทสาทโว
น้ำฮ้อนน้ำฮ้อนธรรมดา
วาดุราสัพปุริสาทั้งหลายนรชนหญิงชายฝูงใดท่านมานั่งฟังธรรมหญิงเขา ตายแล้วเพิ่นว่าสิไปเกิดเป็นกับแก่ ระวังเด้อจะนั่งหญิงเสา โทสาทโว วา ดุราสัพปุริสาทั้งหลายนรชนหญิงชายหนุ่มเนา มาทำบุญยาสภากันเน็ตมาเศร้าเด้อเฮ็ดใจเศร้าเด้อมันสิได้ผัวผู้เฒ่ามากอดยิ่งข้างคือนางมิตรตา
เนี่ย
อันนี้ยา
นั่นละทำบุญเน็ตนาเศร้า
ยาหยัง
ยังบ่มีไอ
ฮะ
จึงได้พระผู้เฒ่า
บ่มีไอกินเลย
ยาหยังล่ะ
จ้ะ
เฒ่ามากอดข้ายิงติงตัว
สิบ่เนา สิบ่นอกติ
จ้ะกินเลยแล้ว
นี้ก็บ่ได้จะให้นาพัง
อาจารย์สิบ่มีไอเลย
มันติดตามบ่ได้ขาดเพราะฉะนั้นนำปาเจ้า
มันสิโล่งเลย มีแห้ง
ทั้งหลาย
นี่บ่กาแฟ
น้ำฮ้อน
การทำบุญนั้น ให้พากันเฮ็ดนา ซุ่มสู เฮ็ดใจซุ่มสูงจังสิได้เมียผู้น้อยผัวผู้หนุ่มมากอดอ่อนชิ้นนุ่มนับนุ่มนับดีนาโยมนา เอาละถึงกันหาฟังว่าจะสิเตต่อ ขอเรียนเชิญทุกท่านสลับทองเรื่องนิทานนะฉันจะได้เข้าตามกำเนิดสู้สกสกกระปกรุงรังที่ได้ลายไก่เศร้า เป็นอีลุงปุ่มเป่าเหม็นกุยโสโครกโลกีดกับเหือนเมาเท่าแต่ผู้เดียว ปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวดังกะใหญ่หูเหินตากะเลินหูกะกางกระดูกข้างกะเดินบางมันนะจักแม่นกำยังนาเป็นมาแต่ปัดเกิดกำเนิดมาเดือดร้อนเครื่องขอนเผาตะกุล ฉันสิเล่าตั้งแต่พุ่นข้ามันอยู่ในคัน แม่ของมันฝันนา ประหลาดใจจนบ้าฝันว่ากินมากกว่าเมื่อเจ็ดปุ่งจนพุ่งไทย พนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลาบเลือดไก่ตั้งสามจำอีเลิงแต่ป่านนั้นกะบอพอ ลาบเลือดหมูเลือดวัวสามที่หม้อย่อสนจนเบิดแปร ละตื่นขึ้นมาก็เลยหิวจิตอยากกินบ่มีแล้วแนวว่ามันมีทองเห็นอันใดได้แต่อยาก น้ำลายใหญ่อยากแต่ก้อยซอยใส่ใส่บักเอา ละแม่มันแสนปวดร้าวทุนถูกทรกรรมนาเป็นนั่นแนวอสุรกายเป็นตายอยู่ในท้องประคองตนที่ตายเมียนสิทธิ์เสียนเพื่อนสิคอ โอ้ยแม่มันเจ็บปวดท้องเจ็บมือใจวอดมวนนะพอมันออกผลแม่เลยขาดใจตาย เกิดเป็นผู้ชายบอกคือเขาพอมันเอาไปเลี้ยงผู้ไก่เคียงบ้านต้องจับบายอุ้มกอดนะฮอดพ่อกล้าเข้าใกล้ผู้ใดพ่อก็ได้เมินนะแม่นไผไผก็ได้เอิ้นว่ามนุษย์อัปปีเป็นกาลีอัปรักษ์บาปกรรมนั้นต้องนะพอมันปองผู้เลี้ยงข้าวเดียวก็ตายจากนะหากแม่ผู้ยาเฒ่าเอามาเลี้ยงเจ้าต่อ ไป อยู่ต่อมาผู้ยาได้ไว้จีบสังขารละตายายเลยสงสารรับเอาไปเลี้ยงเพราะว่าเพียงเท่าใดตายายก็มุดมอดนะฮอดพระลูกแม่ป้าผู้มาเลี้ยงเจ้าต่อ นะทั้งเอาอามูนันเรือยาสายโลหิตเขาก็เสียชีวิตจ ไปจนเกลี้ยง ผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็เพียงกันตายแก่ บักตัวแสบผ่านพี่น้อง ซึมเศร้าดอกเผาพัง นับตั้งแต่มื้อนั้นมันก็เล่าจรจัด ไปอาศัยอยู่นำวัด พระสงฆ์กระทรวงบุญ ทานพระคุณเลยให้มันหนีไปบ่เลี้ยงก็แต่ความเดือดร้อน พระสงฆ์บ่ถือการ เอาต่อแต่นั้นมันก็เที่ยวหาขอ ละโยมเอ้ย ขอไปตามวัด ขอพัดขอวี เฒ่าสุสี ขอไปตามบ้าน บ่ได้ขานพราหมณ์เฒ่าเราไปได้ บ่ได้พราหมณ์เฒ่ากะบ่ว่า บ้านสวนบ้านท่า บ้านละสิบตามลือ เฒ่ากึ่งฟึงขอผู้ขอมาขอสาก ว่าตั้งแต่พราหมณ์เห็น อาตมานี้ก็เป็นคือพราหมณ์อยู่แน่เด้อ แม่ออกบ้านโนนสวรรค์เด้อ ที่มาขอแผ่นำหมู่เจ้าคนละ 10 ละ 5 คันแม่นมีศรัทธาคนละ 100 200 300 ก็บ่ว่า ที่ขอพาขอขี้กิน ขอบังกินกะกับบังน้ำเจ้า ขอน้ำเจ้าฮอดสากกะเบีย ขอมาเขียกะกับน้ำสมผัก นั่นละเป็นของมักกะอีตาลุงพราหมณ์ ขอไม้ซูซี่มาเกาหลัง ขอหากหอยสังละมาเกาขี้กา ขอมาขอน้อย ขอกอยมาจ้ำ ขอหม่ำมากี ขอกะปิมากิน ขอบ่อนิ่มมายอมนะ ไปเมืองลาวขอผ้า ไปพม่าขอขวาน ไปเยอรมันขอคำ ไปประเทศฝรั่งขอกระซ่า ไปอเมริกาขอหมากมุน ไปญี่ปุ่นขอเรือ ไปรัสเซียขอแก้ว ขอนิลมาเมืองกินก็ขอคำมาพร้อม อีตาพราหมณ์เลยอ้อมอ้อมมาใส่เวียงจันทน์ ฟาดไปเยอรมันสิขอขันกับถ้วย พอแต่พราหมณ์รวยแล้วสิขึ้นเมือบ้านเก่าดอกโยมเอ้ย ได้สมภายถือไม้เฒ่า พราหมณ์เฒ่ากันตื่นข้าว โอ้เต่าคืน โอ้ยเอ้ยนอม พอแต่ว่าฮอดแล้วสิขอเลยทำต่อ สร้อยอยู่คอหมู่เจ้ากะทานให้แน่เป็นหยังแม่ออกเอ้ยนอ ของปลอมเก่าเด้อว่าจะให้เนาะ เฒ่าพราหมณ์ลง ไปไทยไปลาวขอทุกอย่างละขอเงินขอทอง ไประยองขอหวีไปลพบุรีขอไก่ไปเชียงใหม่ขอสาดมาโคราชขอหมอนฟาดไปยะโสธรได้กระบองมาไต เลยไปสีเชียงใหม่ได้สะดุ้งกับแห ฟาดมาเมืองชุมแพได้กระจกกับแวนเลยเข้าเมืองขอนแก่นก็ได้เงินกับทองอีตาพรามเลยย่องย่องย่องมาหอดบ้านโนนสวรรค์ย่ำมือเศร้า อาตมาผู้เว้าก็คือดังเดียวกันนะโยมเอ้ย ขอจากผู้ละ2-3 พันได้บ่น้อโยมเจ้า นะ เอาละในตอนนี้ที่เศร้าขอสัมจักก่อนเบิ่งไม่ออกกำนั้นเบิ่งไม่ออกกำนี้ตาสินใช่แต่ฉันคือท่านคอยผู้ก่อน ส่วนนิตาพังเต่าขอไปบ่เลือกทีนะขอฉะนั้นเท่านี้ก็มีขึ้นมากลาย กายของเราก็เลยเท่าสังขารเราโอ้ยก็เลยอ่อนนะหลังกะขดแอวกะโค้งส่งลาก็แต่หลัง เงินกะยัดใส่บังลอยกะสาบอัดไทยทั้งไพ่ไปไพ่มาเจ็ดจากอ่านวันเจ็บเมียงเงินบริษัทด้วยถึงข้าวสวยจนจียังนะยังไปฝากเสียไว้รักษา ดอกเปิ้งหวงนะเสียวกะเลยบงสาเหตุหายนะนับแต่ความนี้ปา ไก่ไล่ลวงของทั้งปวงมองเศร้าคุณเสียปีพลละเกิดทุกตนมนเศร้าเอาเงินเท่าดอกกายกินลาจนว่าหมดตลอดสิ้นลอยกระสาบเงินทามนะมันมาถามเอาคืนหมดเมื่อยืนซึ้งขักละเรือข้าวดีบ่มีหยังสิยอตอบนะมอบลูกสาวให้แก่เขาความที่เบารถบ่มี คักกะใจละบัดนี้คนแก่ได้เมียสาวเฝ้าพาขึ้นเจหากับตูตองมัวกว่าเอาแขนนางน้องเมียแพงบ่ได้แต่งงานแย่งใส่ปากจุดนอนบ่เคยยังดอกนางน้องนะจังว่าแก้วคำตอบนางนาอมิตา จิตเอ็นคุณบิดาจังได้มันบ่ชินได้ นางกโสกิหา โอ้ยเหลือใจ บ่เคยขาดวาสนาผู้ขาสมาตอนดอกตามศิลา คิดอยากกินแกงห่อนอ่อนตอนนี้ ได้กินแก้วโอ้ยคิดอยากกินลาบก้อยปัดมาพอแก้วกระโป เสียดายเด้ยอดสู่ผู้เคยหักเสน่หาเอ้ยสิ้นสัตตาก็สมหวังจังได้พันธละมา นะคุณบุพเพคงสาดอกพามผู้เฒ่าแก่ คุณพ่อแม่ต้องใส่ จึงจำให้ ละ ว่าอยู่ดอกนั้นดอกนา สา ธา มันสิเข้าหูอย่างนี้นั่งเลย อมิตตาพ่อตามที่ทำหน้าที่ภรรยา ว่าอิดนาระอาใจว่าผู้ใดที่หัวรอ พามกระเพาะใจด้วยเสน่หาหักหอกสำว่าพ่อกับลูกน้อยแนวสิซอยบ่ให้มี นะสุขแต่ในโลกนี้ว่ามันอยู่น้ำพามนะไผกระทางสนแซวซึ่งกระใจหัวยามจนว่าพามชาวบ้านตามเมียโตขาดเช่นนะอยากให้เป็นเฮ็ดให้ได้คือนางไทยอภิตา นะยิ่งชาวบ้านพร้อมหน้าพวกถูกร่างก็ล่าหน ว่าตัวตนก็คงสีกันบ่มีนางบ้าพากันไปรุ่งดาอมิตายุรินทา เรื่องสัตว์เจอหญิงถอยดอกกลางแดนละโคตรเสื้อมึงยักแทงจังได้แรงน้ำเขา เอากะเอาพี่พายผู้แก่กันก็อาย บ่มีบ่รุมแน่นผู้เป็นแฟนผู้เก่าละสร้างมาเอาผู้เฒ่าและรุ่งทาดาปัจจาน อมิตาและงอดบางให้จมจะล้มจากพามดุจับเห็นนางผู้เราทนายอยเป็นยังแพงซอยก่อนตาใจจอมนะ แลนไปโจมเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องต่อยเอง ปวดอย่างไข้ปวดแดงกระบอกหุ้งสูงเสด็จบุญแหลมทอง ว่า สุมือนั้นเจ้าการคืออยู่ดี วัดมือนี้เจ้าเป็นยังเฮ็ดหน้าเชงมา มางามไปเฮ็ดสังอีแก้วกุรือกะอีนังกุรือ หรือว่าอีแก้วกูนี้ไปโจกคนไม่สอดแม่งงอตอดเมื่ออีแก้วกูรือกะอีนางกูรือ หรือว่าอีแก้วกูนี้ไปโจกคนไม่บากันข้าขบเมื่ออีแก้วกูรือกะอีนางกูรือ หรือว่าอีแก้วกูนี้ไปโจกคนไม่แต่กับแก้ขบมือ อีแก้วกูรือกะอีนางกูรือ หรือว่าอีแก้วกูดีไปโจกคนไม่รู้ แม่กู ยอดไล่ใส่มืออีแก้วกูรือกะอีนางกูรือ หรือว่าอีแก้วกูนี้สิมาโมทนาให้กันถึงสู่เก่านางเอ๋ยหรือเขาว่าเจ้านั้นได้ผัว ผู้โกสิมาแย่งญาติเอา ละอมิจัตตาก็จึงว่าจาต่อผัวชราให้ว่าจาออกสู่คนเฒ่า นะ ว่าอันที่แคบนั้นกะบริตอดงอดดังกะบริกัดกูนะเขาด่ากูนะเขาตีกูนะนะนะพังนา คือว่ามีหนึ่งน้ำมันมาจากแขนกูยอแล้วสักว่ากอกกูที่นั่นกาย อีหนึ่งน้ำกำผมแดงแดงจันจา มันแลบเดียนออกแขนกูที่นั่นกาย อีหนึ่งน้ำตั้มออดปอดดักขอดขอดมันกองคนเสกู อีนั่นกาย อีหนึ่งน้ำผมยำย้อนมันที่ตาร้อนเอากำปั้นสลังกูจะดังอับ จนกูสมัครน้ำลายอีนั่นแห้งหายละ ว่าพระเอ๋ยกูอยากอายเรือล้นจะเฮยนกับเจ้า ตอนแต่นี้เขาและนางจิตเศร้าโยงดอกบ่ หา คันบ่มีท่าสาใส่ต่างตินใส่สวงนะกูสิยังอยู่ยังเยี่ยมทางดอกพังสอง คันบ่มีกูสิขึ้นเมื่อห้องเงินสร้างบ้านพ่อแม่กูแล้วจังแม่อยู่ยากแท้ มันอุกแน่อ่างมันโอ้ นะอีตาพามก็จึงลุกโจโอว่าแม่ตะวันนะตั้งแต่ไปขอทานสู้กินกระจวนบ้านะขอท่าสางไปเสียยาจะไปหลอกไรจาง ทุกสิ่งอย่างที่สิช่วยนางน้องอยู่สบาย อันว่าเขาเรื่องที่ที่ตั้งตักเอิญที่ลองเพลงให้ฟังเสียงกล่อมน้องอยู่ในโงนนาอมิตตาว่ายังอยู่เมียใส่ผัวเป็นกรรมก็ หากว่าเจ้าขี้ข้า สิคืนบ้านแต่ก่อน อีตาพังกะสิได้ลวงยานเข้าป่าคีรี คุณโยมเอ้ยเพื่อไปขอสอนสีอยู่ป่าลงพงดาว อันใจย่อใจสั่นกันก็ไปยันเมียจากออกปากเอินสั่งน้องไม่ห้องใส่ก่อน ไปสิหลอดมาซื้อไม่รักยอมครั้งนะเจ้าจะได้ให้ไกลขายให้ดอกแก่มา ให้เจ้านอนในหันปักตูเฮือนอัดแก่ ท่านเจ้าปวดนอดวานกะท่อลอยขี่ใส่เต็ม พี่สิเล่นไปทิ้งเข้ากลับมา มันเจียง อ้อยอ้อยอ้อย ยายสายหุ่นน้อยมาเข้าดอกหุ่งเฮียงผู้เฒ่าหวงเมียสาวเนาะแต่ขี่ก็จะเขาขี่ในเฮียนพะนะกลับมาจะเสียวไปทิ้งพะนะโอ้ยโทษเรื่องพญาภาพเนาะ พี่สิเปียงไปเฝ้า มาไว้เพียงชาอยู่นาอีดูเท่าบาตันหาหุ่มจุมจอม กวนความว่าสิมมจากเขตเทหา ยังกลับไปกลับมาสั่งเสียเบื่อฟ้า ขอจบกันที่หา โยติกาไว้ก่อน อ้าว โยติกาไว้ก่อน เอา79บทตอน บาทคาถาผูก สิลงนี้ บ่ว่า โอ้ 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 จบกันสู้ศก 79 พระคาถา วันนี้ขึ้นจันทร์รับเพิ่งป่าไม้น้อย เอานิมนต์องค์ไหนสิซอยกันไปซอยเนาะ มีแต่องค์เฒ่าๆ มันก็มีเจ้าเทศไปเทศมา หลวงพี่กับหลวงพี่ลงไป